วัดปรางค์หลวงสถาปัตยกรรมศาสตร์อยุธยาที่เก่าสุดในกทม และปริมณฑล ภาพ วัดปรางค์หลวง จังหวัดนนทบุรี ศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาในพื้นที่ กทม และปริมณฑลนั้น วัดปรางค์หลวง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีอาจนับได้ว่าเป็น สถาปัตยกรรม สมัยอยุธยาที่เก่าแก่ที่สุด ที่มาของวัด หนังสือประวัติวัดทั่วราชอาณาจักร เล่ม2ของกรมศาสนาระบุว่า สร้างในสมัยของพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนต้นประมาณพ.ศ. 1904 โดยกษัตริย์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์ในสมัยนั้นสร้างขึ้น โดยที่มีปรางสร้างขึ้นไว้พร้อมกับการสร้างวัด ภาพ พระปรางที่สร้างมาแต่แรกตั้งวัด แต่เดิมวัดนี้มีชื่อว่า วัดหลวง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสมาเห็นองค์พระปรางที่สร้างขึ้นไว้พร้อมกับการสร้างวัด จึงได้เปลี่ยนนามวัดเป็น วัดปรางหลวง เป็นวัดสำคัญของชุมชนมาก่อนด้วยตำแหน่งที่ตั้งของวัดอยู่ริมฝั่งตะวันตกของคลองอ้อมนนท์หรือเดิมคือแม่น้ำอ้อมนนทบุรีก่อนการขุดลัดในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง จึงนับว่าเป็นโบราณสถานที่อยู่ในเส้นทางคมนาคมเก่า ก่อนเกิดเส้นทางใหม่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เก่าจริงไหมดูจากอะไร เนื่องจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเคยเป็นชุมชนขนาดเล็กระดับหมู่บ้าน กระจายตัวตามสองฝั่งลำน้ำมาก่อน ระยะแรกๆคงมีเฉพาะพระพุทธรูปที่ได้เคลื่อนย้ายลงมาเป็นพระประธานตามวัดต่างๆของชุมชน ขณะที่หลักฐานศิลปกรรมที่เป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งเป็นของถาวรติดที่ และคงถูกสร้างขึ้นโดยช่างจากราชธานี และช่างพื้นถิ่น น่าจะสื่อถึงความสำคัญของชุมชนที่ชัดเจนขึ้น ในปัจจุบันได้พบงานก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดและยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณนี้ คือโบราณสถานภายในวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้มี แผนผัง ตามระเบียบของวัดสมัยอยุธยาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 22 คือปรางประธานที่ตั้งเป็นหลักของวัด มีอาคารที่เป็นอุโบสถอยู่ด้านหน้าของปรางซึ่งเป็นทิศเหนือ แกนทิศหลักของวัดจึงเป็นแนวเหนือใต้ ตั้งแต่สมัยแรกสร้าง การขุดแต่งยังค้นพบ ฐานอาคารเดิม ที่ซ้อนทับอยู่ใต้ฐานอุโบสถในปัจจุบันวางตัวไปในทางเดียวกัน ต่างไปจากวัดโดยทั่วไปที่เจดีย์ประธานวิหารอุโบสถจะเรียงกันตามแนวทิศแบบมงคลคือ ตะวันตกตะวันออก ภาพ ร่องรอยอาคารอุโบสถสองสมัยของจากการขุดค้นเห็นว่าผนังอาคารด้านบนกดทับลงไปที่รากฐานที่เก่ากว่าด้านล่าง ขณะที่ศิลปกรรมหลักของวัดคือ ปรางประธาน แต่เดิมเชื่อกันว่ามีอายุเก่าแก่ ถึงสมัยอยุธยาตอนต้นสร้างเมื่อประมาณพ.ศ.
1904 แต่ต่อมาได้รับการศึกษากำหนดอายุสมัยจากรูปแบบสถาปัตยกรรมและงานปูนปั้นประดับว่าอยู่ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 21 ตั้งแต่ช่วงพ.ศ. 2050 นอกจากนี้ ใบเสมาที่สลักจากหินชนวนสีเทาขนาดใหญ่ มีความสูงจากฐานถึงยอดไม่นับรวมเดือย ราว 1 เมตร ก็เป็นใบเสมาที่อายุอยู่ในช่วงเดียวกับ ปรางค์ประธาน ที่กล่าวไปข้างต้นซึ่งเป็นหลักฐานด้านศิลปกรรมสมัยอยุธยาที่อาจกำหนดอายุได้เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่ง และที่น่าสนใจคือปัจจุบันยังไม่เคยพบใบเสมาแบบเดียวกันในย่านนี้ ภาพ ใบเสมาหินชนวนขนาดใหญ่ของวัด เมื่อประมวลวิเคราะห์ศิลปกรรมและงานก่อสร้างวัดแห่งนี้อาจนับได้ว่าเป็น สถาปัตยกรรม สมัยอยุธยาที่เก่าแก่ที่สุดในกทม. และปริมณฑลโดยรอบเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา หรือหัวเมืองปากใต้ สมัยกรุงศรี ทั้งช่วยสร้างหมุดหมายการกำหนดอายุและภาพของชุมชนในระยะแรกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล